<laughs> แม่ยิ้มแล้ว
แคมๆ มาแล้ว บ่ต้องไปไกลแฮง
เฮ้ย มีความหวัง
เป็นวงกลมดีอยู่ได้ล่ะ พ่อสิเป็นยาวๆ ไป สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าจ้า
พี่ฟิล์ม
สวัสดีครับ
พาลูกมาหาอยู่หากินที่ที่เคยมา มาหว่านแหเขื่อนน้ำซ้ำที่แต่ก่อนสาวติ๊กกับบ่าวเคนมาหว่านประจำจ้ะ รอบนี้เลยพาลูกมาหว่าน มารู้จักหม่องหาอยู่หากิน ฟิล์มมาหว่านแห แต่คือพ่อเฒ่าอยู่บ่หว่านแหบ่แตก
<laughs> ย้อนรอยอดีตก็สิ
มือใหม่ มือใหม่คือกัน
<laughs> ย้อนรอยอดีตก็สิคือกันโพด
<laughs> นี่จ้ะ
คือกันยันหว่านแหบ่แตกบ่จ้ะ
วิวบรรยากาศยังเหมือนเดิม
แม่นอะ
ลายเห็ดเริ่มมีแล้วเด้อพี่น้อง ตั้งเข้าแล้วแหละ ภูเขาลูกหั้นเนาะ
เห็นแต่ยอด
เออ อายหมอก
เห็นแต่ยอดภูเขา
บรรยากาศดีคือเก่าเขื่อนน้ำซ้ำจ้ะ ที่ที่เคยมา ปลาทดธงหลายๆ ค่ะ แต่ว่าไปเบิ่งตรงที่หมายปลาทดธงแล้วจ้ะ บ่มี มีบ่หลาย มีบ่กี่โต บวกกับมันเป็นไอ้เขาเอิ้นว่าหยังนะ แหนนี่หลาย พี่มาทางพี่ก่อนฟิป
บรรยากาศ
บรรยากาศ
คือเก่า
พาลูกมา พาลูกมา
มารู้จักพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเด้อ พี่ฟิล์มหว่านแห
นี่เด้อ ช่วงนี้เลย เอา
เอา ลองเบิ่งจังใด
จังหน่อยสิกลัวคนลงไปนำ
ปลาใหญ่ว่าสิว่าเด้
เออ หรือยับมาช่วงที่ก็ได้ แถวมันเป็นวัชพืชแหนแบบนี้ ปลามันสิลี่อยู่ใต้นี่ แต่ก่อนที่มากับพ่อวะ
ปลาเพิ่นสิลี่อยู่ใต้แหนเนาะ
ช่วงนี้เลยนี่ ออกไปโลด ส่ำใดก็ส่ำนั้น
ลองเบิ่ง
มันมีต่อ
มาลุ้นนำกันจ้ะ ขึ้นฮอดพ่อเคนเนาะ
เฮ้ย
ถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งหมายเก่าๆ เพิ่นนี่ เพิ่นคือสิคันไม้คันมือ
คันไม้คันมือแล้ว โอ้ เผาเฮารุดคือเก่าตรงนั้นยามไหม
จิ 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 มาลุ้นนำกันบาทแรกจ้ะ <laughs> แม่ยิ้มแล้ว
แคมๆ มาแล้ว บ่ต้องไปไกลแฮง
เฮ้ย มีความหวัง
เป็นวงกลมดีอยู่ได้ล่ะ พ่อสิเป็นยาวๆ ไป เอาแบบนี้ เอามาแบบนี้
เสือกสิบ่อยากยาวไปบ่เนาะ
เออ เป็นหยัง มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ช่วงนี้
ดีมาแล้วหนึ่งตัวครับ
ได้ได้ได้
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
เร็วๆเอาขึ้นมาเร็ว
เป็นปลากระสูบ
ๆเร็วๆเร็วๆ ปลาอย่างเนาะ อุ้ยจักโตจิจิ
หนึ่งตัว อุ้ยไปปลาตองน้
ปลาตองด้วย
โอ้
ำฮันดิ
ย มาเอาเดี๋ยวมันสิลงน้ำได้แย่งเดี๋ยวเอามาเนี่ย
ยัง
แม่เอามาอยู่ผู
อยู่พูดอยู่
โอ้ เดี๋ยวไปเอาแย่งก่อนจ้ะ
เอาไปหาแย่งเลยไป
จิจี้กับมานำอุ้ยล่นล่นล่นแม่
เดี๋ยวไม่เก็บไม่เก็บ
<laughs> ได้อยู่เด้อ
มีสองตัว
เอา
เดี๋ยวเขาก็ปลูกเข้าใหม่ ได้สองตัวได้สองตัว โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อปลาตองกะ นี่โอ้ยโอ้ เด้
ดีตัวบักใหญ่
ปลาตองปลาตอง อ่ะสั่น สั่นนี่ออกมันสิหวานบ่เตก
สันขี้เหงื่อออก
มันมีขี้เหงื่อ
ตัวใด เผารุดเมื่อกี้นี่เดี๋ยวมัดเผาอีกจังหน่อยก่อนจ้ะ มาลุ้นนำกันบัตรต่อไปเนาะ บัตรต่อไป
ปล่อยแหก่อนให้ปลาเขาเผาก่อน
ได้แล้วบ่
ไปรอบเขามา เดี๋ยวหน่อยปลาเขาเผาก่อน ดีดีเห็นแล้วเห็นแล้วมาเล่นกันมาเลย โอ้อยู่จอมเหเลยเห็นบ่ หนึ่งตัว
ปลาเอียง
ปลาขาวน้อยนี่แหละ
เขาจะ
ปลาหางแดง
มาอยู่ชัดจอมแหเลย บาทนี้
ดีดี
อุ้ยขาวเต็มอยู่นะ บ่รู้ว่าสิได้ปลาอย่างแน่เร็วๆเร็วๆ คนรุ่นกับรุ่นขนาดนี้
มันเป็นยังมันเข่าเลย
เฮ้ยโอ้ยปลาเข็ง
ปลาก้า
เอาบ่
ปลาก้าหรือ บางคนก็เจ้าก็เอิ้นปลาหมอช้างเหยียบอ่ะ
บ่เอามาทางพี่จักหน่อยเดี๋ยวบ่
มีได้หลายตัวอยู่ มีตัวนึงเด้ออยู่เทิงเลยน้ำมือเพีย สั่นลงมาอยู่จอมเหเลยนั่นแหละ
สั่นมันลงมาหมดแล้วอยู่ข้างใน
มันแล่นขึ้นไป
อยู่ข้างบน่
นี ปลาก้า อันนี้คือเอิ้นว่าปลาก้า
ปลากานะจ๊ะ
นี่
เออเพิ่นกับตัวกลมๆกับปลาเข็งอยู่
คล้ายๆกันนั่นแหละ บางคนก็เอิ้น ปลาหมอช้างเหยียบนั่นแหละ
น้องอิวคือแยกบ่ออกเลยค่ะพี่น้องมีปลานีโม่ด้วย ปลานีโม่น้องอันดานี่ มันเนี่ย
นี่ดิ
ปลานีโม่น้องอันดา
เฮ้ย
จริงๆแล้วมันคือปลาลายเสือ
ปลาลายเสือปลาขาวนี่แหละนี่
ปลาขาวลายเสือ
สามตัวไปเด้อนี่นี่ดิ
เอาไปทอดใส่กัน
บาทนี้ได้สี่ห้าโตผู้เด้อน้อยใหญ่ก็นับเด้อจ้ะ
<laughs> น้อยใหญ่ก็นับไปดิ
นับแล้ว มันคือปลาเนาะใส่ใส่มันอยู่ใส่เอามันออกก่อน ใส่พอดีเลย
มันไส้สำนีบทปลานี่มันแบบ
อุ้ยตัวพี่จำฝ่ามือพี่โอ้
โอ้ อันนี้ลูกเพื่อนของฉัน
ตัวนั่นก็ยังบ่ออกผู้พี่ ปลาขาวปลาขาว
พุ่นน้ำพี่ฟิล์มตัวนึงทางพุ่น ออก
ชึบ
นี่
เด้หมานอยู่เด้อ เด้2 บาทแล้ว เอารุ่นต่อรุ่นต่อ มาลุ้นกันบาทที่3ได้จักตัว จริงเทคนิคเพนเนาะเพิ่นจะให้ เก่งแขนเก่งในบุรุ บอกบ่เป็นคือการเพราะหวานบ่เป็น
มือใหม่คือกันเบิด
บ่เป็นเลยแล้วเคยอ่านในคอมเมนต์ว่า เพิ่นแนะนำพ่อตะกี้ มีบ่บาทนี้
บ่มี
บ่มีบ่โอ้ยไปนั่นอิว ได้อยู่
ปลา
มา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 ที่
ได้ฝูงปลาอันนี้ มาเดี๋ยว
วางนี่ก็ได้
เพิ่งหมุนทางนี้
นี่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 
แล้วพี่น้อง
ปลาขาว
โอ้ย ป้า
ปลาขับของปลาขับของ
ได้ฝูงน้อยปลาขับของน้อย สั่นลงสั่นลง
ลงบ่
ลงเนี้ยบ่ลงก็แกะออก ลงง่ายปลาขับของ ปลาคาบของหรือว่าปลากระดูก
ดี
ตัวใสจนเห็นกระดูก
คนลูก สั่นลงไปหันเลย
มันจะเกี่ยวมาลง หมาเพิ่นก็ได้ อยู่ห่างกันมั่งก็ได้
<laughs> จิมานี่มา อยากมาเล่นน้ำ บาทนี่
ได้เยอะอยู่เด้อ
เอาวางเลย นี่แหละเก็บอยู่นี่แหละ
น่ะ
ดี
ปลาน้อยโอ้ยลกจักหน่อยเนาะ แกะออกให้ได้เลยบ่
มันเป็นอย่างสั่นลงรถนะคะค่อยหาเก็บเอา ส่วนมากแม่มาตะกี้กับป้านี่แหละหลายค่ะ
ได้เยอะอยู่เด้อ ดองเด้งเด้ง
3แล้ว
เสียดายยังบ่ออกจากแห เสียดายพี่ฟิล์มโอ๊ะได้หอยป่ะ
เฮ้ยหอยเชอรี่
เอาหอยป่ะ
เชอรี่พร้อม เอาทุกอย่างที่กินได้ ไประบะ เปิด
นี่ ก็อยู่ค่ะ ยังบ่ลง <laughs> เฮ้ย ปลาหยังอะฟัง
ปลาลายๆ หั่นแหละ
นีโม่
นีโม่หั่นแหละ
เปิดเอา
เปิดเอา เดี๋ยวค่อยหาเอา มันหล่นลงพื้นเลยแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อจ้ะ
แตกวงกลมสวยอยู่เด้อ
เป็นวงกลมอยู่ของพี่ฟิล์ม บ่ค่อยยาว แต่อาจแต่แอดสีแฮงกว่านี้จักหน่อยนึงเนาะ
แม่น
ยังบ่ฮู้จังหวะปานใด
ถ้าเหวี่ยงได้แฮงกว่านี้คือแบบกลมสวยเลยเลยนี่
แม่น
ถ้ารู้จังหวะนี่ค่ะ
เพราะว่า
พ่อยังเอ็ดกลมบ่ได้ได้หว่านแห
<laughs>
ยังยาวไปตามปลาอยู่
บลูเบอร์รี่ได้เรามาฟังแล้วเราเอ้ย
<laughs> พ่อใหญ่เคน นินทาเจ้าเด้อ
แม่นพี่น้องบอก เบิ่งมาตั้งแต่หว่านแหบ่แตกก็ได้ปลาบักหลายตะกี้เนาะ
แต่ว่าหักหมานอีหลีหว่านเนี่ยใดก็ถืกปลาค่ะ
แม่น แล้วเพิ่นหักหมาน
เพิ่นว่ายาวไปตามปลาเพิ่น เอามาลุ้นกันบาดนี้
แห
มือใหม่เด้อพี่น้อง ย้ำว่ามือใหม่เด้อจ้า
<laughs>
มาได้แหหว่างนึ่งนี่เนาะ หากะหัดหว่าน
แม่นจ้ะ
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
ไปหว่านกันสองคน แบบพ่อพี่น้องเห็นหั่นแหละ
เฮ้ย หลายอยู่ฟิล์ม ลากขึ้นมาเลย แม่เห็นแล้ว ผู้น้ำมันใส สั่งอย่างเดียวนี่แหละ สั่งแหนหลายแล้วมันสิออกไปตามแหน อยู่ไปใกล้ๆ อยู่
แหนขึ้นมาเต็มเลยแม่
ตัวใหญ่มาก
เออ เอา
ตัวใหญ่มากเหรอ ตัวใดตัวใหญ่มากเจ้า โอ้ย
ลงไปน้ำมันบ่ อย่ามัน
แหลง
นั่นดิ
นี่ ตัวใดตัวใหญ่เจ้า
มันออก
เนาะ
เออ แหเฮามันบ่ฮุบเอา มันบ่เข้าเผา เอาวางนี่เลยลูก นั่นแหละ สั้นแบบนี้
ได้เยอะอยู่แต่ว่าแบบนี้
ได้เยอะอยู่นะ กระเดี๋ยวมันอยู่ข้างในสิ สามสี่ตัวก็ถือว่าได้
ปลาครับของ
ตัดแล้วทอด เออ นี่ดิ นี่ มันอยู่ในแหน แตก
อิหยังเหลือมุงมุง
ปลา เหลี่ยมมงมง เด้เด้เด้
อุ้ยอุ้ย ปลากาอุ้
โอ้ยกระโด
ย บอลอยู่ทางพุ่นกันเลยเนาะเสียงบวบเลย
ไหน
อุ้ย
ปากกา
ปลากาตัวบักใหญ่เลย
ปากกาน้อยปากกาใหญ่ได้อยู่
เอาวางลง
สองสามตัว
ไปได้
เอาสั้นสั้นแบบนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ สั้นหรือสลัดปลาออก
ผมเป็นสั่นตัวเองได้พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มก็บ่ได้ซื้ออ๋อเลยยังน้อยยัง
เออหลายตัวอยู่มันหักตัวน้อยน้อยเฮงเขาก็บอกเอาเขาเอาตัวเดียวพอที่เหลือปล่อยมันไปโตก่อน
บ่ออก
ปากกาเออตัวนี้เอาได้
ปลาหอยพ่อ นี่หอยพี่น้อง อยู่หรือว่าปลาขิงมัดแหงเกิดปลาเข็งคุณวะ
ปากกาปากกาเออหอยอยู่
อ้าว พี่ฟิล์ม ไปยืนเหนือน้ำแล้วจ้ะ
ยืนดีๆเด้อ
เอาจับยืนมันเป็นโขดหินบอกนะ
เออ
หลวงพ่อเคยหว่าน บาทสุดท้ายของจริง เอาเด้อ
ตหนาเลย หนึ่งสองสาม ฮึบ นั่นแหละ
เอาจริงๆอ่ะคนหว่านไม่ได้อยากเมื่อบันไดเนี่ยเพิ่น
เอา
กระสิม่วนไปน่ะ เมื่อยไหม
โอ้
นิดนึงครับ
นานๆไอ้นั่นก็ปวดแขนอยู่เด้นานๆหวาน
แม่น ชวนน้องอิ๋วมาตั้งแต่เมื่อวานแหละ
เสียงสะโดบุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่
เสียงโทกับเสียงท่อน้องอิ๋วห้องแข่งกัน มาแต่เช้าเด้จ้ะ
ดีวะ
ว้าย ได้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ปลาน้อยแม่
โอ้ปลาน้อย
ปลาน้อยคือเก่า
เอาสั่นลงเหรอ
เอา สั่นลงบันนี้กะ
สั่นลงก็ไปล่างโตล่างเห
บาทสุดท้ายเฮา
ได้อยู่เด้อ
ได้อยู่ เก็บเอาปลา
โอ้ หลายหลายตัวอยู่เด้อบาทนี้
เฮ้ยปลาหยังสีดำๆอ๋อแม่น
ประกาศ
ค่ะ นึกว่าปลากัด
นี่ บาทหาตัวหกตัวตื่มกันนี้ผลงาน
ผลงาน
นี่จ้ะ
เอ้ย ได้หลายเติบนึ่งอยู่เด้อ
ดี
นี่
ได้อยู่ได้อยู่ แถม ได้หอยนำนี่ หอยนี่ก็ถ้าต้มและซอยนี่ได้ก้อยนึงพอเด้อนี่
แม่นอยู่จ้ะ ได้หลายเมนูเลย
เด้ตางพา ลูกมาเบิ่งบ่องหาอยู่หากินที่พ่อแม่เคยมาหาเนาะเพื่อน่าจะได้แบบหว่านแหได้เด้อบ่นี่
จ้า
มันบ่มีหยังมันบ่มีหินมีตอมันหว่านได้สบาย
แม่น แม่นน้องอิ๋วกับเทื่อแรกด้วยซ้ำไป
มันอาจจะเป็นช่วงที่ว่าปลามันบ่ค่อยเข้ามาเล่นแคม แต่ช่วงเขามาเล่นแคมหว่านได้ก็ได้ ช่วงนี้ปลาย่ามันออกกลางๆหรือจังไดบ่แน่ใจคือกัน
เนาะแล้วแต่ช่วงเพื่อนเขาก็
แล้วแต่ช่วงเพิ่น
มาสุ่มๆเอา
<laughs> ถือว่าหมานอยู่จ้ะเช้านี้ นี่อ่ะเอากะลาพี่น้องเลยเนาะส่วนเรื่องเมนูเนี่ยน่าจะเป็นลาบพี่น้องเอ้ยตัวแบบเนี้ยซับๆตำลาบเหนียวนะจ๊ะแล้วก็เอามาลวนให้สุกหรือว่าซั่นกับเอ็ดทอดมันเนาะซับใส่เครื่องแกงกับทอดเอ็ดเป็นแผ่นๆแม่นจ้ะ
จ้า <laughs> แม่น สักกะทอดกินกับตำบักหุ่งตำถั่ว ป้าตุนเอาถั่วมาให้อะ
อ่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจด้วยจ้ามือใหม่ มือใหม่ฮัดหว่านแห
<laughs>
<laughs> พอๆกันคลิปหน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ส่ำ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วบัดนี้นะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปบัดนี้กลับบ้าน